เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ค่ะที่ลานชั้นหนึ่งเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีจัดการแถลงข่าวความร่วมมือระหว่างจังหวัดอุดรธานีและหน่วยงานภาคเอกชนเพื่อร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลระดับโลกเลอแท็บอุดรธานี by ตูร์เดอฟรองซ์โดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการแถลงข่าวพร้อมด้วยนายพรเทพศักดิ์สุจริตประธานชมรมจักรยานจังหวัดอุดรธานีนำภาคเอกชนในจังหวัดอุดรธานีร่วมแถลงข่าวการแข่งขันจักรยานทางไกลระดับโลกเลอแท็บอุดรธานี by ตูร์เดอฟรองซ์เกิดจากการผลักดันของเอกชนในจังหวัดอุดรธานีจนเกิดความร่วมมือกับภาครัฐโดยมีสสปน.ให้การสนับสนุนได้รับสิทธิ์ในการแข่งขันถึงสามปีคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีแรกค่ะจัดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันมี สอง ระยะทางคือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร และ หกสิบหก กิโลเมตร มีนักปั่นชาวไทยและต่างประเทศสมัครมาร่วมแข่งขันกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คัน โดยเป็นชาวต่างประเทศ หนึ่งร้อย คัน ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน เช่นเงิน ที่พัก สถานที่ อาหาร เครื่องดื่ม วัสดุอุปกรณ์ งานบริการ และอื่นๆ เพื่อนำมาจัดกิจกรรมมีมูลค่ารวมมากกว่า สาม ล้านบาท ซึ่งจะทำให้การจัดการแข่งขันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คาดว่างานนี้ค่ะจะมีเงินสะพัดมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท และตอนนี้จังหวัดอุดรธานีมีความยินดีต้อนรับนักปั่นทีมงานและผู้ติดตามทุกท่านค่ะ
สภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีเอาเป็นว่าหลังจากนี้บ้างนะคะ
ด้านที่ดี ร่วมกันเป็น
แล้วก็ ระดับอำเภอนะคะ แล้วก็มีทั้งรวมถึงทั้งชาวชาวไทย
จังหวัดอุดรธานีได้รับการคัดเลือกเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันเลอแท็บอุดรธานี by
ประเทศไทยก็จะรู้จักกันไม่กี่เมืองก็คือกรุงเทพเชียงใหม่พัทยาภูเก็ตแต่ว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็จะถูกอุดรธานีมาก
นะครับร้านอาหารทุกหน่วยงานเนี่ยคิดว่านะครับได้รับ
คึกคักแน่นอนนะคะปั้น ลำดับต่อ ลำดับต่อไปค่ะโรงแรมเซ็นทาราอุดรไปค่ะโรงแรมนภาลัยสนับสนุนห้องพักสิบห้อง ลำดับต่อไปค่ะโรงแรมสยามแกรนด์ และลำดับต่อไปค่ะเป็นผู้ให้การสนับสนุนงบประมาณหรือเงิน นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะในบทเพลงเซิงเลอชับอุดรธานี by มีคาร์บอนของ เอ็ม เอ ที หรือ แมท ในการผลิตขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะแนวคิดลดน้ำหนักตัว